สวัสดีครับ อ่ะเมื่อกี้นี้เรามีปัญหาทางเทคนิคนะครับที่ ไอตัว ไลฟ์เนี่ยมันไม่ขึ้นที่ Facebook นะฮะเราก็ต้องเริ่มใหม่หมดนะฮะ คือวันนี้ผมมาชวนคุยเรื่องเกี่ยวกับบรรยากาศคริสต์มาสนะครับที่นิวซีแลนด์นะฮะ ตอนนี้ผมก็เวลาท้องถิ่นตอนนี้เนี่ยมันสามทุ่มแล้วนะฮะสามทุ่มฟ้าฟ้ายังสว่างอยู่นะครับก็เกือบจะมืดแล้วนิดนึงประมาณสามทุ่มครึ่งนะครับ อ่ะทีนี้ คือผมจะอธิบายอย่างนี้ครับว่าวันที่ยี่สิบหกเนี่ย ยี่สิบหกธันวาคมอ่ะของของทุกปีเนี่ยในวัฒนธรรมฝรั่งเนี่ยเขาเขาก็มองว่าเป็นเป็นวันอ่ะ Boxing Day คือเมื่อวานเนี่ยเป็นคริสต์มาสยี่สิบห้าเป็นคริสต์มาสนะฮะ วันนี้ก็คือคนก็จะมาแกะของขวัญกันนะครับหรือถ้าเกิดว่าใคร ใครไม่พอใจเนี่ยออกไปช้อปปิ้งเนี่ยข้างนอกตามห้างเนี่ยก็มีลดเซลล์กระหน่ำนะฮะยี่สิบหก เซลล์ถึงถึงสิ้นปีนะครับ แล้วห้างเนี่ยปกติก็จะเปิดถึงห้าทุ่มเอ้ยเปิดถึงห้าโมงเย็นหกโมงเย็นเนี่ย วันช่วงนี้ก็จะปิดถึงสี่ทุ่มนะครับคือเป็นพิเศษนะฮะ ผมคิดว่าเมืองไทยเมื่อก่อนนะก่อนจะมีโควิดก็น่าจะคึกคักเหมือนกันนะฮะแต่ว่าช่วงนี้ผมก็ไม่ได้อยู่สองปีแล้วก็เลยไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างอะ ทีนี้ บรรยากาศของคริสต์มาสของของของเมืองนอกเนี่ยของนิวซีแลนด์เนี่ย คุณจะเห็นว่าอย่างแรกนะครับมันไม่หนาวนะฮะไม่หนาวเหมือนทางยุโรปนะฮะเพราะว่า ถ้าคุณมองในรูปโลกเนี่ยนิวซีแลนด์เนี่ยอยู่ในซีกโลกใต้นะครับหรือหรือเขาเรียกว่า Southern Hemisphere เนี่ย ก็จะเหมือนออสเตรเลียนิวซีแลนด์นะฮะที่ช่วงช่วงนี้จะเป็นช่วงซัมเมอร์นะครับไม่ใช่ช่วง winter นะฮะ มันก็จะอากาศก็จะร้อนๆหน่อยนะครับบางวันสูงถึงสาม สามสิบกว่าแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะยี่อยู่ที่ยี่สิบกว่านะครับ แล้ว คือความร้อนเนี่ยกำลังดีไม่ไม่ไม่มากเกินไปนะฮะแล้วมันก็เลยกลายเป็นคริสต์มาสแบบที่ไม่มีหิมะนะครับ คนที่นี่ก็จะไปทะเลกัน ไปเที่ยวทะเลกันไปถ้าเกิดวันวันไหนอากาศดีนะถ้าวันไหนอากาศไม่ดีเนี่ยก็ก็ไม่ไม่ค่อยไปเพราะว่าลมมันแรงนะครับลมมันแรงก็หนาวหนาวมากนะฮะ ก็ ทีนี้ยี่สิบห้าเนี่ยเมื่อวานนี้ผมกับครอบครัวเดินทางไปต่างเมืองนะครับไปแถวเมาท์คุกเนี่ย ระยะทางไปกลับเกือบหกร้อยโลนะครับไม่หกร้อยกว่าโลด้วยซ้ำ ก็ค้นพบว่า อย่างหนึ่งนะฮะคือร้านค้าเนี่ย ปิดกันเกือบหมดนะครับ ปิดกันเกือบหมดที่เหลือที่เปิดเนี่ยคือเป็นพวก essential จริงๆนะฮะเช่นโรงพยาบาลนะครับ หรือ โรงพยาบาลหรือพวกรถเมล์อย่างเงี้ย essential เปิดนะครับ แต่ว่าร้านส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปิดกันหมดแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยปกติจะทำหน้าที่เหมือนตลาดนะฮะ พวกขายพวกของกินของสดเนี่ย ก็ปิดนะครับซูเปอร์มาร์เก็ตปิดหนึ่งวัน แล้ว ทีนี้ถ้าใครส่วนใหญ่แล้วคนส่วนใหญ่เขาจะตุนอาหารไว้ตั้งแต่วันที่ก่อนหน้ายี่สิบสาม ยี่สิบสี่เนี่ยตุนไว้อย่างต่ำนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากกินจริงๆร้านนึงร้านที่เปิดยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่ไม่ถึงขั้นว่าปิดหมดเลยนะฮะแต่ร้านที่เปิดเนี่ยมักจะเกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมอื่นเช่นเอเชียคนเอเชียคนจีนอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเขาจะเปิดกันเพราะว่าเขาอาจจะมองว่าคริสต์มาสเนี่ยไม่สำคัญกับเขาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าคนที่ทำงานเนี่ยก็จะได้ ค่าแรงเป็นสองเท่านะครับของวันปกติแล้วร้านเนี่ยมักจะมี service charge นะครับร้านร้านที่เปิดวันช่วงวันหยุดเนี่ย ส่วน ร้านส่วนใหญ่ปิดปิดกันแล้วคนอยู่บ้านกับครอบครัวกันนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยไปไหนกันวันที่ยี่สิบห้านะครับแล้วยี่สิบหกเนี่ยออกมาเที่ยวกันหรือช็อปแหลกเลยก็มี นะครับ ก็ เป็นเป็นความทรงจำที่ดีเพราะว่าผมโตมากับสังคมไทยสังคมไทยเนี่ยวันสำคัญจริงคือวันสงกรานต์ใช่ไหมวันที่ครอบครัวเนี่ยจะไปหาไปมาหาสู่กันนะฮะ หรือถ้าเป็นคนจีนเนี่ยก็จะเป็นวันตรุษจีนนะครับ ก็จะกลับบ้านแล้วก็จะมีแต๊ะเอียนะฮะ ส่วนผมเนี่ยก็พอมีประสบการณ์เกี่ยวกับแต๊ะเอียนิดหน่อยนะไม่มากนะฮะแต่ว่าพอเมื่อวานเอ่อเมื่อวานซืนเนี่ยวันที่คริสต์มาสอีฟเนี่ยก็มีมีการกินเลี้ยงกันนะครับแล้วก็ แกะของขวัญซึ่งเป็นเป็น <laughs> กิจกรรมที่ที่ผมตื่นเต้นมากเพราะว่าตอนเด็กผมไม่ได้ไม่ได้มี moment นี้นะครับ ก็ทีนี้เราก็เลย แกะส่วนตัวผมนะมีอะไรบ้างนะฮะอย่างแรกนะที่ผมที่ผมชอบนะครับอันนี้อันนี้ได้มาสักพักละ อันนี้คือ Pocket Operator สี่ร้อย นะครับ เป็น Synthesizer แบบ Modular นะครับประกอบเองนะฮะที่คุณเห็นนี่คือยังไม่เป็นตัวสำเร็จแล้วแต่ว่าคุณต้องมาประกอบทีละส่วนทีละส่วนนะครับ ประกอบทีละส่วน เพื่อเอาไว้ทำอะไรเอาไว้เอาไว้ทำเสียง ทำเสียงเสียงดนตรีนะครับ ไอตัวเนี้ย พี โอ พี โอ สี่ร้อยเนี่ยมีขายที่ GROOV Store นะครับก็ใครสนใจก็สั่งได้นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้ผมชอบเป็นพิเศษนะฮะร้านเราไม่มีขายนะครับ Picade นะครับ Picade Picade หรือการเอา เอ่อตัว Raspberry Pi เนี่ยมาทำเป็นตู้เกมขนาดเล็กนะฮะ คือก่อนหน้านี้สักสักเอ่อสองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมเพิ่งได้ Raspberry Pi สี่ มาแล้วก็ เอามาต่อเป็น เครื่อง arcade เกมเล่นกันนะฮะแล้วค้นพบว่ามันสนุกมาก เกมในวัยเด็กผมเนี่ยสามารถเอามาเล่นได้เกือบหมดเลยนะครับก็ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยน่าสนใจก็เลยคิดว่า สั่งตัวนี้มามาลองดูดีกว่านะครับ Picade เป็นตู้เกมขนาดจอสิบ สิบนิ้วนะฮะไม่มีขายตอนนี้แต่ว่าถ้าใครสนใจเนี่ยทักมาได้เผื่อในอนาคตอันใกล้ผมอาจจะนำเข้ามานะครับและอีกอันนึงผมก็ชอบมากเหมือนกัน อันนี้นะครับ Machine Plus นะครับอันนี้เรามีขายที่ร้าน GROOV Store นะฮะ แต่ว่าไอ้รุ่นที่ผมถืออยู่เนี่ยเป็นรุ่น ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า year นะครับ ยี่สิบห้า เอ่อ anniversary คือฉลองครบรอบ ยี่สิบห้า ปี Native Instrument นะฮะคือถ้าใครติดตามติดตามไอ้พวกเอ่อเครื่องดนตรีแบบทางแบบโดยคอมพิวเตอร์เนี่ย computer music เนี่ยก็จะรู้จักค่ายนี้นะครับที่เขาเขาทำมา ยี่สิบห้า ปีพอดีแล้ว แล้วก็ ไอตัว Maschine Plus เนี่ยเป็นตัวเป็น beat เป็น beat maker นะครับ แต่ว่าทำสามารถทำเพลงตัวเองโดยที่ไม่ต้องต่อคอมพิวเตอร์หรือต่อก็ได้นะครับ ก็เป็นหนึ่งตัวที่ที่ทาง เอ็น ไอ เนี่ยเขาเขาพยายามซุ่มทำอยู่นะฮะ แล้วก็เปิดมาปีกว่าๆสองปีแล้ว ตัวนี้เป็นตัวใหม่สีขาวนะครับ ตัวนี้ไม่มีขายที่ร้านเหมือนกัน แต่ว่ารุ่นที่เรามีขายเนี่ยมีเป็นตัวรุ่นปกตินะครับ แล้วก็ราคาค่อนข้างแพงประมาณห้าหมื่นกว่าบาทนะฮะ ถ้าใครสนใจก็ลองลองลองดูได้ ทีนี้มันมันเกี่ยวพันยังไงคืออย่างนี้ครับ คือทางทางผมเนี่ยมีรายการที่เกี่ยวข้องกับคนทำพวกคอนเทนต์เนี่ยหรือว่า content creator เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นวิดีโอหรือว่าเกี่ยวกับเสียงเนี่ย แล้วเป็นรายการของเรานะฮะ แล้วก็ผมคิดว่าผมจะเอาพวกนี้มา feature ในในตอนในเร็วๆนี้ เพราะว่ามันมีคนสนใจเยอะพอควรนะครับ โดยรายการเกี่ยวกับ Creator Talk เนี่ย เราจะพูดเรื่องเกี่ยวกับเทคนิคการทำเพลงนะครับ หรือว่า ถ้ามีเกี่ยวกับภาพด้วยก็มีนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับพวก plug-in เกี่ยวกับซอฟต์แวร์ดนตรีนะครับ อะไรพวกนี้ที่ผมถนัดและผมอยู่กับมันมาหลายหลายสิบปีแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คืออย่างนี้ครับ คือ พอดีว่า ของเราเนี่ยมีลูกค้าถามมาหลายหลายทีแล้วว่า ร้านเราเนี่ยมี Lucky Box หรือเปล่านะฮะ ก็ปีนี้เป็นปีแรกนะครับที่ที่ผมลองทำดูเพราะว่า มันมีสินค้าเยอะนะครับ คือ Lucky Box เนี่ยผมคิดคิดมาหลายปีแล้ว ตั้งแต่เราไปเห็นของญี่ปุ่นนะฮะแล้วก็เราค้นพบว่า มันมันน่าสนใจดี แต่ตอนนั้นน่ะไอ้ตัวจำนวนสินค้าเรามีไม่เยอะ เราก็เลยคิดว่า นะฮะเดี๋ยวผมเปิดนี้ เราก็เลยคิดว่ามันไม่พร้อมที่จะทำในตอนนั้น แต่ตอนนี้ผมว่ามันโอเคละ เราสักครู่นะผมเดี๋ยวผมโชว์ให้ดูนะครับ อ่าโอเคเราแชร์ Chrome tab โอเค good อันนี้ครับ เอ่อพอคุณเข้าเข้าร้าน GROOV ของเราเนี่ย คุณพิมพ์คำว่า lucky lucky box นะฮะ lucky box เนี่ย คุณจะเห็นสินค้า สาม แบบนะฮะ ซึ่งเรามี สาม ราคาคือเอ่อสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ เก้าพันเก้าร้อย อ้าว ยังไม่ติดนี่หว่า โอเค เปิดมา โอเค มาละ มี สาม ราคานะครับ สี่พันเก้าร้อย บาทนะฮะ สี่ เก้าพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ แต่แต่ละขนาดเนี่ย แน่นอนว่า คนคนที่ซื้อไปเนี่ย คนที่ซื้อไปเนี่ย จะได้สินค้า การันตีว่าเท่ากัน ราคามูลค่าเท่ากันหรือมากกว่านะฮะ โดยผมผมไม่คิดว่ามันจะเท่ากันครับ มันต้องมีมากกว่าอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็เราจะมีรายการสินค้าบอกมาเลยนะครับว่าใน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  list เนี่ยมีอะไรบ้างที่ ที่จะ อยู่ในนี้นะครับ มีโอกาสนะครับ เพราะเราใช้ระบบสุ่มขึ้นมานะครับ สิ่งความน่าสนใจคืออย่างนี้ฮะ คือรางวัลใหญ่เนี่ยมันมีมูลค่าสูงสุดถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่อันนี้มันจะอยู่ในกล่องที่ใหญ่สุดนะฮะคือกล่อง Lucky Lucky Box หนึ่งนะที่มูลค่าสูงสุดนะครับ แต่มันเหมาะกับใครอันเนี้ยไอ้ Lucky Box เนี่ยมันเหมาะกับคนที่มองหาของขวัญที่จะแจกนำไปแจกในช่วงปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยแล้ว แล้วคิดว่าสุ่มให้เราสุ่มมาแล้วก็ เพื่อความคุ้มค่าคุ้มราคา แล้วก็เพื่อที่จะได้ของไปเยอะๆ เพื่อไปแจกหลายๆคนนะครับ การการซื้อ Lucky Box ของเราเนี่ยก็ก็เป็นหนึ่งใน เป็นเป็น solution ที่คุ้มถ้าคุณไม่ไม่มีใจอยู่เออไม่มีเป้าหมายแล้วว่าจะซื้ออะไรนะครับ คุณจะได้ของหลาย ๆ อย่างแล้วก็เอาไปแจกได้เลยนะครับ อันนี้ อ่ะทีนี้ นะฮะ Lucky Box เดี๋ยวผมให้ดูอ่ะผมพูดถึงสินค้าที่อยู่ในนั้นก่อนดีกว่า นะครับ มี ยกตัวอย่างนะฮะ มี Google Cast Google Chromecast เนี่ยตัวนี้ตัวนี้นิยมมากนะ ขายดีมาตลอดนะครับ มีทั้งสองรุ่นรุ่นที่แบบไม่มีไม่มี เอ่อมีรีโมทกับไม่มีรีโมทแบบไม่มีรีโมทเนี่ยคุณต้องใช้มือถือในการ cast เอานะฮะ ส่วนแบบที่มีรีโมทที่เรียกว่า Google ที วี เนี่ยเป็นเป็น Top Box นะฮะซึ่งค่อนข้างฮิตแล้วก็ขายดีอยู่ช่วงหนึ่งช่วงโดยเฉพาะช่วงที่ Disney Plus มาใหม่ๆเนี่ยขายดีมากนะฮะ อีกอันหนึ่งสินค้าที่กลุ่มที่นิยมมากๆนะครับคือ Crypto Crypto Wallet นะฮะ Crypto Wallet Ledger Nano S เอ่อ ซี คิว เอ็กซ์ W ยี่สิบ นะฮะ Cool Wallet S ไอไอตัวเนี้ยชุดเนี้ยเป็นชุดที่ ขายดีนะครับ แล้วคนที่คนที่ต้องการจะเก็บเงินคริปโตของตัวเองเนี่ย ผมก็แนะนำให้มีเพราะว่า มันไม่ safe ถ้าคุณจะเก็บไว้ผ่านคอมพิวเตอร์หรือว่าผ่านหรือฝากไอตัว exchange อย่างเดียว เพราะว่า exchange เนี่ย มันเหมือนกับเราฝากไว้กับเขานะครับ แล้วเขาโดนแฮ็กเราก็โดนไปด้วยนะฮะ ซึ่งมันเคยเกิดขึ้นบนโลกนี้หลายรอบนะครับ Nest Hub Gen สองนะครับเป็น Smart Speaker แบบ แบบที่เป็นในจอนะครับ อันนี้ก็ฮิตนะครับ แล้วก็ Nest Audio Nest Audio เป็นลำโพงนะครับ เสียงดีนะครับ แล้วก็คุณสามารถ pair เป็นคู่ได้เพื่อทำเป็นสเตอริโอ นะครับ Upright Go To นะครับ ก็จะเป็น Necklace นะครับ เป็นเป็นตัวที่ คนที่มีปัญหาเรื่องหลังเนี่ย แล้วค้นพบว่าตัวเองนั่งนั่งหลังงอเนี่ย ตัวนี้ก็จะช่วย train เรานะครับ ช่วย train เราให้เรานั่งหลังคือคอยเตือนเราว่าถ้าเรานั่งหลังงอเนี่ย มันจะเตือนเราว่าเรานั่งหลังงอนะ ให้ให้ปรับหลังให้หลังให้ตรงนะฮะ ตัวนี้ก็ขายดีนะครับ Luna Display เนี่ยเป็นสินค้าที่ ฮิตในออฟฟิศนะครับ คือคุณใช้ iPad เป็นจอที่สองนะครับ แล้วตอนนี้สามารถใช้บน Windows ได้นะฮะตอนนี้สามารถที่จะเอาจอ Mac ของคุณเนี่ยมาใช้เป็นจอเสริมของ Windows ก็ได้อีก โอ้ ตอนนี้ ค่อนข้างจะ ใช้งานได้หลากหลายนะครับ แต่ราคาค่อนข้างแพงนะครับ สี่พัน กว่าบาท Ghost Mug เป็น Coffee Mug ธรรมดานะฮะ พวก Pocket Operator เป็น Synthesizer ขนาดเล็กนะครับ ผมดูมีอะไรน่าสนใจนะฮะ อ่ะ อันนี้ดูรางวัลใหญ่กันดีกว่า บาริเซียนะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็น เป็นเครื่องทำกาแฟนะครับ เครื่องทำกาแฟแบบนาฬิกาปลุก คือสามารถตั้งตั้งปลุก ตั้งปลุกในตอนเช้าได้ให้มันชงกาแฟให้เรานะครับ ราคาค่อนข้างแพงนะครับ อันนี้จะอยู่ในชุดใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วก็ โอ พี แซด Multimedia Synthesizer อันนี้เป็นรางวัลใหญ่สุดนะครับ เป็นเป็น synthesizer ขนาดขนาดเนี้ยขนาดเท่าเท่าคีย์บอร์ดคอมพิวเตอร์เนี่ย สามารถเอาไปทำเพลงได้เลยในตัวนะครับ แล้วสามารถต่อ iPad หรือ iPhone หรือ Mac เนี่ย เพื่อทำเป็นวิดีโอเล่นกับเป็น เอ็ม วี ได้เลยนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งอันนี้อันนี้สนุกมากนะครับ Oculus Quest นะครับ Oculus Quest ทู เนี่ยเป็นเป็น วี อาร์ เป็น วี อาร์ จากบริษัท Facebook หรือ Meta ในปัจจุบันนะฮะ ตัวนี้เนี่ยนิยมเพราะว่าราคามันไม่แพงเกินไป แล้วก็ไม่ต้องการคอมพิวเตอร์คุณสามารถเล่นแบบ Stereo เอ่อ stand alone ได้เลยนะครับ อันสุดท้ายที่เป็นรางวัลใหญ่ของเรานะครับ คือ Muse S Gen ทู Muse S Gen ทู เนี่ยเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็น Brain Sensing เอ่อสวมที่คาดหัวไปนะฮะ แล้วจะช่วยคุณทำสมาธิเอ่อมันจะมีกราฟบอกบอกเราว่าว่าสมองเราตอนนี้ทำงานหนักหรือเปล่า แปรปรวนหรือเปล่า แล้ว แล้วมันจะมีโปรแกรมช่วยช่วยเล่นเสียงเพื่อให้เราฟังเสียงโฟกัส เพื่อให้เรานอนหลับสบายพูดง่ายๆนะครับ ก็ไอตัวนี้ก็ขายดีมากนะครับช่วงนี้นะครับ โอเค ประมาณนี้ ก็ทีนี้เออลืมลืมไปเลยว่าเรา Lucky Box เนี่ยเรามีแจกนะครับ แต่เรามีแจกเป็นตัว Lucky Box สามเนี่ยตัวราคา สี่พันเก้าร้อย เนี่ยนะครับ กติกาง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณเพียงแค่คุณกดคอมเมนต์กด follow เรานะครับ เรามีตอนนี้แพลตฟอร์มไลฟ์ของเรามีหลักคือ Facebook Live นะครับ มี YouTube YouTube เอ่อ Channel ของเรานะฮะ แล้วก็ Twitch นะครับ ให้กด follow อันใดอันหนึ่งก็ได้ หรือทั้งหมดยิ่งดีเพราะว่าเวลาเราที่เราสุ่มรางวัลเนี่ย เราใช้วิธีการเลือกสุ่มรางวัลจากจาก Channel ก่อน แล้วเราค่อยกลับมาที่คอมเมนต์นะฮะ คือคุณต้องคอมเมนต์ด้วยฝากคอมเมนต์ด้วย เพื่อให้รายการเราเนี่ยมีมัน active นะครับ กติกามีแค่นี้เองนะครับ ก็ก็ลองดูแล้วเราจะประกาศผลวันที่ สิบห้า สิบห้า มกราคมนะครับปีหน้านะครับ แล้วระหว่างนี้เนี่ยเราจะมีรายการอื่นๆอีกนะครับ เพราะว่าอย่างอย่างฟุตบอลเนี่ยที่เราทำพอดแคสต์ Speak of the Devil เนี่ยปรากฏว่าทีมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดติดโควิดกันนะฮะก็เลยไม่มีแข่งนะครับ ก็เลยไม่รายการก็เลยหายไป ผมก็เลยเงียบไปอยู่ สอง สัปดาห์นะครับอีกอันหนึ่งคือ Popcast ก็พอดีคุณบิ๊กเพื่อนร่วมรายการเนี่ยเขาป่วยพอดีก็เลยหยุดไปก่อนนะฮะก็เลยหยุดไปก่อนแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวเรามาคุยอีกทีว่าจะมีจะจัดหรือเปล่านะฮะแล้วก็สำหรับใครที่ฟังพอดแคสต์อยู่นะครับ คือผมเห็นกราฟเนี่ยมีคุณผู้ฟังติดตามแบบประจำเรื่อยๆนะครับพอดแคสต์เนี่ยเอ่อ คือต้องอธิบายก่อนว่ารายการรายการเราเนี่ยเป็นรายการสดส่วนใหญ่นะครับ แล้วที่คุณฟังพอดแคสต์เนี่ยจะเป็นจะเป็นเทปที่บันทึกไว้ ในวันถัดไปนะครับ ก็ ก็ฝาก subscribe ด้วยนะครับ เพื่อที่จะสามารถถ้าคุณมีเวลาสามารถมาดูด้วยกันดูดูแบบสดได้นะครับ เพื่อ จะมาสื่อสารกันได้นะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ฟ้าเริ่มมืดแล้วเดี๋ยวผมมาลองใหม่คือตอนต่อไปเนี่ย เราจะเป็นเกี่ยวกับ Creator Talk ผมจะพูดถึงเรื่องตัวเนี้ย Maschine Plus แล้วก็ตัว Traktor เอส โฟร์ นะครับ ซึ่งได้มาใหม่นะครับ ว่ามันทำงานยังไงบ้างนะครับ ก็แล้วก็ตอนถัดไปอีกก็จะเกี่ยวข้องกับ Dolby Atmos Music นะครับ โดย อธิบายเกี่ยวกับการทำเพลง ทำเพลง บน Logic นะครับ แล้วก็ mix ผ่าน Dolby Dolby ทู เนี่ยฮะไอ้ Atmos ทู เนี่ยของของทาง Logic นะครับ ว่ามันทำงานประมาณไหน นะครับ ช่วงนี้ผมแต่งออฟฟิศทำงานแต่งห้องเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ ปรับปรุงห้องห้องบันทึกเสียงนะครับ ก็เลยเพื่อเพื่อรองานสำคัญของผมนะฮะก็ฝากติดตามกันต่อนะครับ วันนี้ก็เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามจนจบ สวัสดีครับ